สำหรับโปรเจกต์นี้นะครับผมได้โจทย์ในการออกแบบแบรนด์ซิลินความเป็นมาของซิลินเนี่ยเชื่อมโยงกับโครงการทหารพันธุ์ดีนะครับซึ่งเราเอาผลผลิตเนี่ยมาจากกองทัพการที่เราจะแก้ปัญหาความมั่นคงทางอาหารได้เนี่ยไม่ใช่แค่การที่เราต้องสร้างผลผลิตที่ดีได้ แต่มันคือการเอาผลผลิตที่ดีเนี่ยสามารถนำส่งถึงภาคประชาชนได้ และซิลินเองเป็นจุดเชื่อมโยงครับที่ทำให้ผลผลิตที่ดีจากกองทัพเนี่ยส่งต่อถึงภาคประชาชนได้ นั่นหมายความว่าเมื่อซิลินเติบโตนะครับยิ่งทำให้ผู้คนเนี่ยเข้าถึงผลผลิตที่ดี และนั่นคือการแก้ปัญหาความมั่นคงทางอาหารได้อย่างแท้จริง การเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนโดยการใช้งานออกแบบเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากๆ จริง ๆ แล้วแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จเนี่ยไม่ใช่แค่มีโลโก้ที่สวยนะครับหรือว่ามีภาพลักษณ์ที่ดี แต่แบรนด์ที่สำเร็จจริงๆเนี่ยต้องสามารถเติบโตเข้าไปอยู่ในใจได้ จึงเป็นที่มาในการออกแบบโลโก้ของซิลินนะครับเราได้แรงบันดาลใจมาจากดอกม่วงเทพรัตน์นั่นคือสัญลักษณ์สำคัญครับที่สื่อสารว่าเมื่อแบรนด์ซิลินสามารถเติบโตจะผลิดอกออกผลทำให้ความมั่นคงทางอาหารเนี่ยเข้าถึงภาคประชาชนและก็ผู้บริโภคได้สินค้าที่ดีและก็ปลอดภัยครับ โครงการซิลินเนี่ยถือกำเนิดขึ้นมาเพื่อต้องการจะเสริมสร้างความมั่นคงทางอาหาร มีหลากหลายแบรนด์ภายใต้ร่มของซิลินแบรนด์แรกเนี่ยชื่อว่าซิลินกินดีซิลินกินดีเป็นร้านอาหารครับเอาผลิตผลออร์แกนิกมาปรุงเป็นอาหารที่ทำให้ทั้งอร่อยปลอดภัยในราคาที่เข้าถึงง่าย อย่างที่ 2 คือเป็นเรื่องของตลาดซูเปอร์มาร์เก็ตครับที่มีสินค้าออร์แกนิกมารวบรวมไว้ในร้านที่ชื่อว่า Sirin Market ใน Sirin Market เองนะครับก็จะมีสินค้าออร์แกนิกที่เราคัดสรรมาจากหลายแหล่งด้วยกันที่แรกเนี่ยเป็นความร่วมมือกับกำลังพลนะครับก็คือจากโครงการทหารพันธุ์ดี สร้างเป็นแบรนด์ที่ชื่อว่าผักดีนะครับหรือเป็นคำพ้องเสียงว่าผักดี แบรนด์ที่ 2 เป็นแบรนด์ใกล้ใจ by ซิลินผักออร์แกนิกที่ปลูกสดๆ ในฟาร์ม Grow Longevity Eco Village แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งคือรวบรวมสินค้าคุณภาพนะครับจากชาวบ้านทำผลิตภัณฑ์ที่ดี และอยากจะส่งต่อใกล้ใจ by ซิลินเนี่ยก็เข้าไป OEM นะครับให้มีตราสินค้าที่ได้มาตรฐาน แล้วก็นำส่งรายได้สู่ชุมชนได้ด้วย นอกจากผักสดนะผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกอีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือผลิตภัณฑ์ข้าวครับจากซิลินข้าวสีสด ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มโมเดลของโรงสีขนาดย่อม เราจะสีข้าวเฉพาะให้เรากินในแต่ละสัปดาห์นะครับซิลินข้าวสีสดเนี่ยมีการรวมเป็นไซโลข้าวเนี่ยมากกว่า 10 ชนิด มาหลอมรวมกันในแพลตฟอร์มที่ชื่อว่าซิลินข้าวสีสด และมีอีกหนึ่งแบรนด์ข้าวนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือข้าวแม่ทัพไทยเป็นข้าวหอมนิลพันธุ์พระราชทานเนี่ยที่ปลูกในผืนนาของท่านแม่ทัพเป็น Exclusive เฉพาะในร้านที่ชื่อว่า Sirin Market และซิลินข้าวสีสดเป็นอีกบทบาทที่ทีมของเราเนี่ยได้รับเกียรติมากๆ ในการออกแบบแบรนด์เหล่านี้ออกมานะครับเราไปดูกันดีกว่าครับว่าเรามีวิธีการคิดในการออกแบบแต่ละแบรนด์อย่างไร
มาถึง part ของการออกแบบนะครับคำว่าซิลินเนี่ยเราออกแบบให้มีความโค้งมนของตัวฟอนต์ให้มีความรู้สึกเข้าถึงง่ายขึ้น ส่วนดีไซน์ที่เป็นกิมมิคที่อยู่บนหัวตัว i เราได้แรงบันดาลใจมาจากดอกม่วงเทพรัตน์ซึ่งเอกลักษณ์ของดอกม่วงเทพรัตน์เขาจะมีกลีบ 5 กลีบ และมีเกสรสีเหลือง พอรวม shape ดอกม่วงเทพรัตน์เข้ากับตัวฟอนต์ทำให้รู้สึกเข้าถึงง่ายสำหรับทุกคนนะครับ นี่ก็เป็นไอเดียคร่าวๆครับของการออกแบบโลโก้ของซิลินครับส่วนโลโก้ต่อไปนะครับจะเป็นส่วนของโลโก้ซิลินกินดีและ Sirin Market ครับเราได้ออกแบบสไตล์ที่เป็น handwriting พอเอามาอยู่ด้วยกันกับตัวโลโก้ซิลินตัวหลัก มันจะทำให้รู้สึกว่าเป็นแบรนด์แบรนด์เดียวกัน ซึ่งจากที่เราได้รับบีฟครับ Marketplace หรือว่าจะเป็น หน้าร้านอาหาร มีคอนเซปต์ที่อยากให้ทุกคนเข้าถึงง่ายครับ ด้วยเรื่องราคาด้วยเรื่องบรรยากาศด้วยเรื่องสถานที่ เราเลยออกแบบใช้ดีไซน์ตัวฟอนต์ตัวนี้ เรื่องสีที่เราเลือกใช้สีเหลืองเนี่ยเพราะว่าเป็นเกสรของดอกม่วงเทพรัตน์ครับอยากจะสื่อสารถึงการขยายไปทั่วประเทศ พอแบรนด์ซิลินมารวมอยู่ด้วยกันนะครับเราก็จะเห็นเป็น system ที่จะรู้เลยว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นแบรนด์เดียวกันครับ ส่วนต่อมาครับจะเป็นซิลินข้าวสีสด ตัวดีไซน์ของซิลินข้าวสีสดคอนเซปต์เหมือนเป็นส่วนช่วยชาวนา เราก็ไปดูครับว่าชาวนาเนี่ยเขาเหมือนมีนวัตกรรมพื้นถิ่นหรือว่าคลุกคลีกับเรื่องอะไรบ้างครับก็ไปเจอว่ามีผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่างอบที่เป็นหมวกใช้กันแดดกันฝน ผมก็เลยคิดว่าตรงนี้น่าสนใจจังเลย เลยหยิบ identity ตรงนี้ครับนำเอามาออกแบบ โดยการนำ shape โดยรวมของตัวงอบมาเป็น outline ของโลโก้ ส่วนภายในโลโก้เนี่ยจะมีคำว่าซิลินข้าวสีสด ผมก็เลยฝังดีไซน์ให้ไม่ใช่แค่เป็นตัวพิมพ์ธรรมดา ตรงหัวของอักษรทุกตัวครับจะมีลักษณะของข้าวหอมมะลิแฝงอยู่ในทุกตัวอักษร จึงทำให้ดีไซน์โดยรวมสื่อสารถึงความเป็นส่วนช่วยของชาวนา แล้วก็สื่อสารถึงผลิตภัณฑ์ของแบรนด์มาจากข้าวครับมาถึงการออกแบบของแบรนด์ที่ชื่อพักดีนะครับโลโก้ของแบรนด์พักดี เราจะสื่อสารถึงทหารยังไงได้บ้าง ให้ไม่รู้สึกว่าดูดุดันหรือว่าแข็งแกร่งน่ากลัวเกินไป เราได้ inspiration มาจากตัว badge ของทหาร badge เนี่ยมันเป็นเหมือนตัวแทนของความภูมิใจของทหาร บวกกับลักษณะของการทำความเคารพของทหาร โดยการนำ2อย่างเนี้ยมาจัดองค์ประกอบเลือกสีที่เราจะรู้ได้เลยว่าลิงก์ถึงความเป็นทหาร แล้วก็มีตัวฟอนต์ครับที่เขียนว่าพักดี เป็นลักษณะของฟอนต์ stencil จะเป็นลักษณะที่เป็นการพ่นสีผ่านโครงกระดาษหรือเป็นโครงไม้ครับพอมารวมกันมันทำให้สื่อสารถึงทหารได้ชัดเจน เรื่องสีเรื่องตัวฟอร์มของแบบพอโลโก้ไปอยู่บนผลิตภัณฑ์ มันสามารถมองเห็นจากระยะไกลเลยว่า นี่แหละเป็นโลโก้ของความภักดี และเป็นความภาคภูมิใจของทหารครับ มาถึงตัวโลโก้ข้าวแม่ทัพไทย ตัวหนังสือเราเลือกใช้เป็นสีเขียวที่สื่อถึงทหารนะครับแล้วก็ดีไซน์ให้ลายเส้นของคำว่าข้าวแม่ทัพไทยเนี่ยสื่อสารถึงความแข็งแรงของความเป็นทหาร detail อีกอย่างหนึ่งครับที่เราได้แฝงเข้าไปในตัวโลโก้ข้าวแม่ทัพไทย ก็คือตรงหางของไม้หันอากาศไม้มลายหรือตรงตัวยอยักษ์จะเป็น character ของพู่กันหัวตัดที่พอเราตวัดไปแล้วมีความรู้สึกว่าเป็นลายเส้นของความเป็นไทย อยู่บนฟอร์มของเม็ดข้าว พอไปอยู่บน packaging เนี่ยมันจะทำให้โลโก้คำว่าข้าวแม่ทัพไทยเนี่ยเด่นชัดขึ้น ก็จะรู้เลยว่าผลิตภัณฑ์ของแบรนด์อ่ะคืออะไรเอาละครับมาถึงแบรนด์ใกล้ใจครับซึ่งเป็นแบรนด์ผักออร์แกนิก ตัวโลโก้ใกล้ใจเนี่ยจะเป็น wordmark ครับเราก็เลือกฟอนต์ที่เป็น sans serif ซึ่งฟอนต์ที่ไม่มีเชิงเนี่ยมันจะทำให้รู้สึกว่ามันมีความ modern มีความซื่อตรงและดูเข้าถึงง่าย เราก็ได้ใส่กิมมิคตรงคำว่าใจ เราอยากจะสื่อสารถึงแบรนด์แบรนด์นี้ปลูกผักด้วยใจ ภาพรวมของโลโก้ใกล้ใจพอไปอยู่บน packaging ก็ให้ความรู้สึกผักออร์แกนิกที่ปลอดภัยและรู้สึกไว้ใจได้ครับ
ความตั้งใจของโครงการเซรินนะครับจะสำเร็จได้เริ่มต้นจากความตั้งใจที่ดี และความตั้งใจดีนี้ครับก็จะมีผู้คนและพันธมิตรพร้อมจะสนับสนุนให้โครงการประสบความสำเร็จดังที่ทุกคนเห็นภาพสำเร็จเดียวกันเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการเซรินจะปลิดอกออกผลทั่วประเทศไทยนะครับและนี่เป็นเพียงก้าวแรกของซิรินนะครับในการส่งเสริมความมั่นคงทางอาหารและแก้ปัญหาปากท้องให้กับประเทศชาติเพื่อให้เกษตรกรมีรายได้อย่างมั่นคงและเศรษฐกิจไทยเติบโตบนรากฐานของการพึ่งพาตัวเองอย่างยั่งยืน